ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องกันเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและอาสาสมัครพลเรือนในพิธีตรวจพลสวนสนามเนื่องในโอกาสงานพระราชพิธีรัชดาภิเษก แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่
ประเพณีทั้งหลายย่อมมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เราจึงมีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ เราควรจะยินดีอย่างยิ่งและช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากพระปฐมบรมพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง
ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี
จวบจนถึงพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
วันที่สองมกราพารำลึก ทรงรู้สึกความภักดีมิมีหาย พระพี่นางของปวงชนของชาวไทย ประทับพระนามไว้ในใจตราบนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า ข่าวสายในพระราชสำนัก สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ณ ที่สำนักงานมูลนิธิพอสว กรุงเทพมหานครวันนี้ พลเรือเอกหม่อมหลวงอัศนีปราโมชประธานกรรมการมูลนิธิพอสว เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีคณะแพทย์ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิพอสว ตลอดจนอาสาสมัครมาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อประสบนิกรและประเทศชาติ โดยตลอดพระชนชีพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการทั้งในด้านการศึกษาการแพทย์การสาธารณสุขและด้านสังคมสงเคราะห์ อีกทั้งทรงรับมูลนิธิและกองทุนการกุศลต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์มากมายอาทิ มูลนิธิเด็กโรคหัวใจแห่งประเทศไทย มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย และมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นอกจากนี้ได้ทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในงานของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว โดยทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสว และได้เสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ทั้ง ห้าสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องโดยน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและความห่วงใยที่ได้พระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารในชนบทที่ห่างไกล เมื่อเจ็บป่วยไม่มีโอกาสได้รับการรักษา นอกจากนี้ยังทรงรับผู้ป่วยที่ยากไร้ไว้เป็นคนไข้ในพระอุปถัมภ์ด้วย ส่วนที่บริเวณเนินไม้หอมสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรจังหวัดพิจิตรพระสงฆ์นิกรชาวพิจิตรทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยนานับประการ โดยนอกจากจะทรงสืบสารงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ทรงนำหน่วยแพทย์พยาบาลและผู้เกี่ยวข้องออกเยี่ยมเยียนราษฎรและรักษาผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารแล้ว ยังทรงรับมูลนิธิที่สงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนและดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลไว้ในพระอุปถัมภ์อีก หกสิบสาม แห่งด้วย ในส่วนของจังหวัดพิจิตรนั้นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้โดยเสด็จสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งเสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรแห่งนี้เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งนับเป็นหนึ่งใน สิบสอง สวนที่มีอยู่ทั่วประเทศ ในช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณวันนี้ผมสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความจงรักภักดีต่อชาตินั้นคือความสำนึกตระหนักในคุณของแผ่นดินอันเป็นที่เกิดที่อาศัยซึ่งทำให้บุคคลเกิดความภูมิใจในชาติกำเนิด และมุ่งมั่นที่จะธำรงรักษาประเทศชาติไว้ให้เป็นอิสระมั่นคงตลอดไป พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ชุดที่ห้า การแสดง Khon ของกรมศิลปากร เรื่องรามเกียรติ์ ชุด ศึกกุมภกัน สุครีพถอนต้นรัง